เอาไว้ต่อไม่ต่อไม่ต่อ ไว้ต่ออีกจะง่าย
เออมันจังบ่ได้งานถึงนะลุงเนาะ
ตกตึบ
ไก่เอาเสลียงเสลียงออกไปทางนั่นที่พี่อ้ายออกตามทางบ่
นี่นะไปห้องกูกอกหมด
เจ้ามาพี่บ่
มันสิบ่มาฆ่าตัวนี้
นี่มันสิฆ่าหมองอันนี้ชุบเจ้าได้นี่
บ่นอกเลย ทูบไปแล้วไปแล้วก็ทูบ พูดบ่นอก
อ้าวตัวไปมันจังสบาย
ไปห้องมันขังที่ดินไว้นะ
เตรียมพื้นที่ว่าซั่นหมองปลูกเฮือน
เดี๋ยวว่างานชนมันเวก่อนพอ ที่ดินของเขาที่ตก งานชนเวก่อน
บ่าวดาว
ไปไหนกล้วยพูดเลย
ตอนนี้บ่มองตั้งเขียนที่ทมนะ
เออเอางานชนนะครับชนทางเฮาเนี่ยกล้วยก่อนหน่อยนึง
เออนี่ดึงทางนี้ไว้ มันจังบ่ฆ่าทางนั้น
เออ
เออสิอวยออก มันจังบ่ได้เอาห่านออกเคย
เออเอากิ่งเลยบัดนี้ เดี๋ยวขึ้นไว้ก่อนทางนะห้องไว้ก่อน
เอาใหม่มาอีก
ห้องไว้ก่อนห้องพวงมันเต็ม ใส่ลำพวงก่อนบ่ให้มันอวย
โดย บ่อนไอ้เข็มสิปลูกเฮือนดอก งามสิมาเล่นน้ำน้องบ่
ไปทางใดตันทางรถเขาได้กัน ตันให้มีไปสุดซอยเลย
เอาห่วงให้ละได
เออเอาโลด
อยู่ดีอยู่ดี
วางบ่ ตรง
พอแล้วพอแล้วทำนั่นแหละเออ
ได้อย่างมันมาอยู่นี่นะนี่
นี่นะมึงจะเอาไปให้กูกอกนี่ ไอ้กูก่อนนะบ่ กูกอกกูม่วงมันเกือบเขาอยู่
บ่เอาอันนี้ออกบ่
ไปสื่อ เพราะนั้นรถเขาเข้ามามันสิตันทาง ห้องเลยแล้วหน่อยนั่น โอ้ยพี่ไว้ชนตรงนี้ค่ะ
จีกเอาเข้าปากไปเลย
จีเข้าไป
ไปหรอบ่
จังหวะหาแต่ พวกยางพวกหยังให้มันเล่น
อืม
คันใบไม้พวกหยังนี่ มันสีเป็น
ไปไปไปหามาหน่อยไป หามาหน่อยไป
ไอ้แดง
เดี๋ยวไป
ไม่แดงหมดเลย
โอ้เขามันมายุ่งในเงินได้
ไม่ยุ่งเขาเอาไปเลยเนาะป้านนี่
โอ้ยบ่แม่นรวยแล้วบ่
อยู่ในเข็มเลย
ไม่ยุ่งมันเป็นล้าน
เอาตัวนั้นไปห้องนะนะ เอานั้นไปห้องขังนะติ
เตรียมรวยเลยเนาะ
มันยุ่งรวยแล้ว
เป็นอยากได้
อืม
กล่องนะ เอาตัวนั้นออกนี่ตัวนี้ก็เอาออกมาทำไม ช่างดิช่างไอ้เติ้นเติ้นดิ
รถเข้ามาให้ผมบ่เดิน
เออ
ไป
จักหน่อยเขาก็มา จักสักหน่อยแล้วว่าเลยวันศุกร์วันเสาร์สิ
โอ้ยสุกเสามันก็หลายเสาเฮ้ย
แล้วเขาเจ้าไปหอดใช่เลยเรื่อง
บ่
โอ้ย เขาจะมาเห็นทางอะไร
อืม
เขาสิเก็บเงิน
เก็บแล้ว
และคันหงนะ
เก็บเงินไปเดือนละพันบ่
ครับ
อืม
ท่านแม่นอกกับชูงกับที่ได้เข็มยันน้ำไหลลงมาใส่
เพื่อนมือเขาระดับเม็ด เอาสอดเลยสอดเลย 50ต่ำ ห้องอีมืด ห้องไม่เบ่งกันไปเอาเด้อ
จ้า
เอามือถือมา ยังลูก ยังเดี๋ยวนี้ ทำไมมดไม่เชื่อพ่อได้
บ่แก้สั้นพอกัน ออกมาแล้วพี่น้องจ้า ไปบ้านปังต่อ คือเพิ่นเปลี่ยนสถานที่หม้องปลูกเฮือน เนาะเฮ้ย
แม่น
โอ้ยอย่ามาใกล้น้ำละสิเอ้ย ทางกลับไปกะ มีแต่ป่าแต่ดง ทางไปหาลูกสาว ไปอ่อยหาลูกสาวมานะมานอนนำอีกก่อน
บ้านเลย บ้านก็
แดดออกแล้ว แดดร้อนแล้ว โอ้ยจะแดดออกเลย
ฮ้อนแล้ว
10 โมงแล้วตอนนี้ ออกมาจากเที่ยงหน้าไอ้เขียวก็สิไป หาลูกสาว เบิ่งบรรยากาศข้างทางเนาะพี่น้อง โอ้ลูกชายกับพื้นตีพอ โหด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  โหดสิน พ่ออยากโดดรถ
หนักแห้งบ่
อยากลุกเดินเลย
อยากยืนอยากเบิ่งทาง อยากเลี้ยวเบิ่ง
มันแดดลูกมันแดดลูก ร้องเพลง แม่เอาอันนี้บังให้ปรับให้บัง
เอาง่ายนะ
เส้นทาง โอ้ยมันไวกว่านี้ก็บ่ได้บ่รถ
เอาย่านว่า ลูกชายก็ขับไว้แท้ คันบ่ขับไว้ก็ไว้อยู่นี่แหละ ว่าบ่ทางนี้
เออฮอดทางลุมพร เออ
ถ่ายคลิปประจำก็เว้าหยังก็บ่ได้ยิน
อาคอย อีหยังเฮ็ดหยังนั่นน่ะ
มันเต้นออกมาพี่
มาฮอดบ้านปังแล้ว
มินมาหยอกน้องพี่เฮ้ยน่ะ
คงหล่อ บ่อยากนอน
น้องเอิ้นหาล่ะ
ตาบ่น่ะ เบื่อเบื่อเลย
มาหาน้อง
อยากนอนบ่
มาน้องพี่จะไม่
เออ
น้อยมาเล่นน้ำนองได้ไหมลูก
พี่เบิ่งสิเอาขึ้นนะแม่
ละ ร้อย
มา เอาขึ้นลอยเปนั่นเอาขึ้นซะก่อนที่น้องเลย
สบายดีบ่ลูก แล้วก็เอาลงมานะ ติ่ง
โอ้ยข่อยบ่ได้เอาข่อยเอาลงอันเดียว จะบังที่เรามีแต่แขนตัว
ใช่ใช่เดี๋ยวหาขายใส่นี่เอ้ย ไอ้มินเอ้ย
ไปเล่นอยู่ของเฮียนปะ
ไอ้มินเอ้ย
มาแล้ว
ไอ้มินเอ้ยเอาบักน้ำแน่
ซะ
ให้น้องเล่นน้ำแน่
ซะ
ไอ้มินเอ้ยว้าวดูว้าวไอ้มินดูใช่ไอ้มินสิดู
ป้าเมียนให้แล้ว เท่าไหร่
โอ้ยอยากไปหาแม่เลย อ้าวลอยไปโลด
เอ๋ยชินอน
สินอนเลย
เดี๋ยวสินอน
เออไปรถ มื้ออื่นพุ่น
ไปส่งข่อย มืออื่นยัง
มื้ออื่นจะให้พ่อดามาส่งตอนแลง
โอ้ยยัง
ไปโรงเรียนพุ่นแล้ว
เดี๋ยวเงินตอนแลงจะให้พ่อดามาส่ง
ไปย่างไปเลยแล้วเออก็ไปกับย่า
เจ้าก็ถ่าไปกับย่า
เออย่าให้ย่าก็สิไป
หมดนะ
มื้อนั้นก็เลี้ยวหาเห็นแต่ลุงฮีเพิ่น กับชาวเอื้อ
ไปใช่เลย
โอ้ยอยากไปส่วนจะไปไปสิไปหนาวๆว่าซั่น
ไปใจเลย
หนาได้ใช่ไหม
ไอ้กางเกงในอยู่โน่นน่ะ
บอก ไม่สัก
มันตัวเดียวนะบ่
ย่าให้เพราะว่ามันใหญ่
ย่าง
เฮาบ่มักแนวนี้บ่มักของผู้ใหญ่เฮามักของผู้น้อย
เฮ้ยออกมาทางนอกพี่เฮ้ย
ตะเล็ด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 
น้ำเอ้ยขึ้นมานอนนะแม่
นะ
อย่างห้องจ้ะบ่ ฮะ
ไม่เห็น
เออเพิ่นว่าได้ร้อย
ลอย
ยังดอกยัง
หมออยากนอนแล้ว
เออ
เอา
อ๋อ
หมอสินอนอยู่บ่
ไปใส่ อาจารย์
ก็ได้แค่พานนี่พี่
50,000กว่า
เออใครอยู่
สบายดีพี่น้อง
เพลงฮะ
เอาอันไปแล้วใบเนาะเขาจะเอามาให้บ่ลุง ใบอันนี้
เขาก็หายแล้ว
เขาคือบ่มาเก็บเอาเลยเนาะ
คนบ้านอื่นมาเก็บแล้วเขาเอานั่นนะครับ
เออ
เอาใบมาแจก
ป้า 15
ว่ามันซื่อๆเนาะ
15,000
ค่ากงเต๋อ ค่ากงเต๋อ
ค่าหมอ
ค่าหน่วยนี่ค่าหน่วยมัน
ค่าหมอเขามาเปลี่ยนหมอใหม่ดิ
เออค่าหน่วย
เขามาเปลี่ยนหมอใหม่แล้วมันขึ้นเขาว่า
เออคือกันของผู้อื่นบางคนก็60เขาก็เก็บเอาจนพ่อกงเต๋อเขาไปแล้ว
นี่กันไป
เที่ยงเนี่ยลูกชายยังบ่นอนอยู่ แปลกหูแปลกตาบ่คือบ่เคยมาอยู่อ้าวเสือลงให้คนหนึ่งก็เฮ้ย โซ่พุงอีก ยัง <coughs> นั่งหัวมัดเด้อ
เออ
จิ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  จิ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  เอาลง
โอ้ตีนโกไปอีก ลงนี้มีแต่ขี้ไก่
เตรเตรเตร
บ่ได้ใจหายเลยเด้อบ่ได้ใจ ให้มันดึงแต่อย่าให้มันคุ้งปากมันนะเฮ้ย
เตร เตรเตร
มือมันสีออกมือดำแต่พัดอม
ดำบ่
เตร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 